โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม URN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับผมมาในเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นแนวเกาะเหล็กนะครับทุกคน ก็ชื่อเซิร์ฟจะมีว่า AC MMOTH ชื่อเซิร์ฟเนี่ยน่าจะชื่อว่า AZ ป่ะครับ AZ หรือว่า A เฉยๆแต่ก็เอาง่ายเซิร์ฟ AC ครับผมก็วันนี้นะฮะก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบเปิดใหม่จ๋าเลยครับเพิ่งเปิดใหม่เลยวันนี้วันแรก ซึ่งโปรโมชั่นของเซิร์ฟเนี้ยก็จะมีแค่แบบว่าเติมได้ GC นะครับผมซึ่งของในร้านค้าก็จะขายประมาณนี้ทุกคนนี่นะนี่ครับหลักๆจะขายเป็นดอลลาร์เกือบหมดเลยเห็นไหมปกติพวกหมวกเนี่ยจะขายเป็น GC ใช่ไหมหมวกเนี่ยแต่อันนี้คือขายเป็นแบบว่าดอลลาร์หมดเลยนะครับก็บอกเลยว่าสายฟาร์มอยู่ได้นะครับหรือถ้าใครเติมมันก็เอาแบบว่า GC ไปแลกได้นะครับทุกคนตามนี้นะฮะ บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยนะครับที่มาแบบเปิดใหม่เนี่ยราคาอย่างเดียวคือแบบตอนนี้มีแบบ GC อย่างเดียวของที่เหลือเนี่ยคือต้องฟาร์มเอานะครับผมคือแบบว่าสายฟรีอยู่ได้เพราะว่ามันไม่แบบว่ายังไงอะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ขายเป็น GC อะคือมันขายเป็นเงินดอลลาร์เกือบทั้งหมดเลยครับทุกคนเพราะงั้นแล้ววันเนี้ยผมเลยจะมาทำการทำคลิปแต่วันนี้ไม่ทำคลิปธรรมดาครับเพราะว่ามีคนมาให้ผมตบคนหนึ่งทุกคน นั่นก็คือ ไอเด็กเวรนะฮะฟิกสาวบางโพเขาบอกเลยว่าหลังจากที่ไม่เจอกันนานวันนี้แหละครับถึงเวลาที่ผมจะตบมาแล้วนะครับไอ้ฟิกนะครับผมก็บอกเลยว่าเห็นมีสไลด์เยอะๆอย่างนี้นะครับคือแบบว่าไม่ได้ฟาร์มง่ายหรือ drop ง่ายนะครับหรือเติมได้ไม่ใช่นะครับคือแอดมินให้ไอ้ฟิกมาทำคลิปมา stream เฉยๆนะครับเหมือนผมเหมือนกันวันนี้แอดมินก็ให้ผมมาล่ามันเหมือนกันนะครับซึ่งบอกเลยว่านี่ฮะ รู้สึกว่าที่แอดมินผมมาเยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้เหมือนเซิร์ฟเขาจะเปิด god ยิงกันไม่ได้เพราะงั้นแล้วคือผมต้องปิด god สู้กับมันก็คือเหมือนผมใช้ฝีมือสู้กับมันนะครับทุกคนเพราะงั้นแล้ววันนี้ผมจะมาวัดฝีมือกับไอฟิกนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะข้ามมาได้หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะงั้นแล้วคือชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะก็ใส่พวกนี้ถ้าของผมและของไอฟิกเนี่ยถ้ามันตกแตกให้คนอื่นเก็บเนี่ยเขาคงจะเอาคืนอยู่มั้งเพราะว่าในเซิร์ฟตอนนี้ไม่มีใครมีแต่ลูก clan ไอฟิกมั้งเพราะเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เลยเข้าใจไหมก็เหมือนวันนี้เขาให้ฟิกมาฟาร์มโชว์คนดูเห็นไหมทุกคน snipe เกิดเลยไอฟิกมันก็เลยแบบว่าเอา snipe มาให้ลูก clan มายิงกันเองคือมันเหงาอะไม่มีใครให้เล่นด้วยแต่วันนี้บอกเลยว่าแอดไม่ได้บอกนะครับว่าผมมาทำคลิปผมเลยจะไปแกล้งเหงาให้พวกมันหน่อยนะฮะโดยการคือไปตบพวกมันครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เท่าที่ผมดูมารู้สึกว่า snipe เซิร์ฟนี้มันจะยิงง่ายกับปกตินิดนึงนะถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะเห็นไอฟิกมันยิงรู้สึกว่า มัน ไม่รู้อะหรือผมคิดไปเองไม่รู้นะครับผมเห็นมันยิง SP รู้สึกว่ามันเร็วๆอะเร็วกว่าเดิมนิดนึงอะ นะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว บังเกอร์ซื้อไว้ก่อนผมไม่รู้ว่ามาลงเซิร์ฟไหนเดี๋ยวดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนถ้าพรีเมียมจะซื้อได้เลย รู้สึกน่าจะไม่ลงพรีเมียมลงเซิร์ฟธรรมดาด้วยนะฮะโอเคผมซื้อไว้ก่อนแล้วกันผมไม่มั่นใจว่าพรีเมียมเนี่ย มันจะซื้อได้หรือเปล่านะครับไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะซื้อของได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคแต่ก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นแนวเกาะเหล็กก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ แม็ก M1 ซื้อเพิ่มอีกผมเคยมีประวัติเสียกับการแม็กหมดละผมจะพกแม็กไปเยอะก็อย่าว่าผมแล้วกันนะครับ แต่ก็แจกไปครับ M1 มีก็บอกเดียวด้วยนะฮะ ไป บอกเร็วฟิกเจอกันไอ้น้องรัก มาแล้วก็นำวิ่งไปต้องขาดไม่ได้ครับถึงแม้ผมจะอันนี้คืออย่างที่บอกไปวันนี้คือผมต้องมาวัดกับมันเลยครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแต่อาศัยความเนียน เพราะพวกมันอยู่กันเยอะแล้วดูดิมันเอาสไนที่แบบบ้านมีให้มันทำคลิปอะให้มัน stream อะเอาไปแจกลูกแคนมันยิงกันเองอะถ้าแม่งหันมาลุมผมมาขึ้นมาโอ้โหกูตายเนี่ย มาทุกคนจอนี้ไปเลยฮะเซิร์ฟเวอร์1นะฮะเดี๋ยวให้ดู
เหี้ย
มันมาอยู่เบื้องไหนกันเนี่ย
ลูกพี่มึงไม่ช่วยอุ้ยมืดเลย ปึ้ง
นี่อันนี้มีเองนะครับ
กูตายแล้วไอ้เหี้ยตัวหนึ่งไหมล่ะ
มี3คนนะฮะตอนนี้
เฮ้ยพี่ฟิก
ตาย
รับก่อนไอ้สวย
โอ้สมเพศไอ้เหี้ย
มาแล้วทุกคน ผมมี
กูสมเพศว่ะไอเด็กเหี้ย
เดี๋ยวขอไปเสียก่อน ผมมีฟังก์ชัน dev นะแต่ที่บอกไปว่าเปิดก๊อตยิงไม่ได้เพราะแล้วคือต้องฝีมือแล้วล่ะครับคลิปเนี้ยไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ <laughs> ฝีมือกูจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยว Hide for GM F11 to show F11 Hide for GM อ๋อไม่ใช่โหมดหายตัวเป็นโหมดฟังก์ชันสำหรับ GM F คือแบบว่าชื่อ player on F5 แอดดึงกูมาเหลี่ยมแอดมินอย่าพึ่งดิแอดมิน กูยังไม่ตั้งค่าเมาส์เลยแอดมินแอดมินอย่าพึ่งดิแอดมิน กูยังไม่ตั้งค่าเมาส์เลยแอดมินเฮ้ยแอดมิน แอดมินโอ้แอดมินทำไมเนี่ยแอดมินโอ้โหมีดด่วนเลยมีดด่วน แอดมิน skill ไม่ได้อัพเลยฮัลโหล ทุกคนผมออกอัพ skill แล้วกันเดี๋ยวผมมา ออกอัพ skill ก่อนเมาส์ก็ไม่ได้ปรับเดี๋ยวปรับเมาส์ก่อนไอ้เฮ้ยแอดพากูมาตายแท้เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคพอแล้วครับโอเคนะพี่ท่านก็เป็นแบบว่าเสียขาวสวยๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอทำการนี่ก่อนออกไปปรับ skill ก่อนลืมอัพ skill มานะครับผมไม่รู้ว่าผมจะมี skill หรือเปล่า แอดมินได้ทำให้หรือเปล่าผมว่าผมน่าจะไม่มี skill ว่ะเพราะผมสู้ยากมากเลยเพราะเมื่อกี้ผมปั๊มยาแล้วแบบว่า ปั๊มเลือดไม่เต็มอ่ะไอ้เหี้ย จะไหวไหมเนี่ย แอดมินเขาไม่เอา skill ให้ผมปะ นั่นไงชัดชัดแหละใช่กูไม่มี skill เฮ้ยแต่ฟาร์มผีได้ไวนะครับตัวละ200 EXP นะฮะใช่ป่ะเมื่อกี้ผมค่า200หรือ100 EXP ปะ โห งี้สู้ยากนะแอดมินไม่ให้ skill ผมมาซึ่งผมคิดว่าไอฟิกเนี่ยน่าจะมี skill เต็มนะครับ
เม้นดีๆพอเม้น
โอ้โห
ควายไม่ต้องอ่านโอเคครับ
ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยคน
โอ้โหกากชิบหาย
ก็ถ้า
กากแม่มึงไอ้วีน
บอกเลยว่าเต็มตัว
โอ้กูเกิดตั้งไกลไอ้เหี้ยน่าเบื่อเกิดตั้งไกลเลย
จริงน่าเบื่อ
โอ้
แอดมินมาไปวับมาชิวเลยเฮีย
แม่ง
กูเนียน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 
ใช่ไหมน่าเบื่อไหมมันน่าเบื่อมาก
ตอนนี้ผมเนียนนะผมเนียนผมเนียนผมจะเอาฟิกก่อน
น่าเบื่อไอ้เหี้ยเกิดไกลไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
อันนี้แอดมินใช่ปะ
เหี้ย
แอดมินไม่เอา skill ให้ผมแอดมิน
ก็ไม่เคยดึงไม่เคยจาอะไรเลย จุดเกิดแม่งเกิดเป็นวาไอ้เหี้ยเดินก็เดินอย่างช้าไอ้เหี้ย
เออพี่ฟิกท้อว่ะ
พี่
ผมรอระยะใกล้ก่อนระยะใกล้
น้องเองตายยังน้อง
ระยะใกล้ก่อนระยะใกล้ก่อน
ยังพี่ยังท้อว่ะ
เพราะว่าเราจะเอาชัวร์เราจะเอาฟิกคืนเน้นฆ่าฟิกทุกคนฆ่าฟิกเข้าวับดีนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดฟังก์ชัน R ในการ F8 และ F4 5 6 7 8 กูได้ปุ่มอยู่แป๊บนึง เดี๋ยว F8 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 เอ้า มัน F8 หรือเลข8ทำไมกูเปิดไม่ได้วะเฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมกด F8 แล้วผมวิ่งเร็วไม่ได้วะ เอาป่ะไอ้บินทำอะไรวะไอ้บินเหมือนรู้แผนนะเหมือนรู้แผนนะทุกคน คือผมไม่มี skill เต็มเนี่ยผมสู้ยากเงี้ยแหละทุกคนถ้าผมมันจับผมได้แล้วผมว่าไม่ได้นะผมกด F8 แล้วเนี่ย4 5เนี่ยอะเปิดไม่ได้เอา อ้าวชิบหายปิดเกมปิดเกม ที่ผมอยากไม่อยากฆ่ามันก่อนละ มันก็ไม่มี skill เหมือนกันนี่หว่าทั้งนั้นอะ โอ้โหกูตายเลยเฮีย คือแบบแอดไม่ได้ skill ให้ผมทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าไปล้างแค้นก่อนนะ แอดมินไม่ได้เอา skill ให้กูโอ้กูท้อเลยว่ะแต่เหมือนลูก clan มันก็ไม่มี skill นะครับคือมันน่าจะแอดให้แค่มันแหละผมว่า M1 กูแตกผมคงไปกู้ก่อนนะครับบอกเลยว่าไม่ยอม โอ้โหแม่งไอ้คิดที่มันสืบผิดแผนมันมาขวางผมนะครับ โอ้โหแล้วกูต้องมานั่งกดยงกดยาเฮ้ยกดในเซิร์ฟได้ปะแต่คือมันไม่ได้มันเสียเวลาทุกคน นะครับแม่งเล็งดักมันเล็งรอผมเลยทุกคนมันได้เปรียบอย่างเงี้ยแหละ M1 กูแตกกูบอกเลยกูกู้กูไม่ยอม นะครับ มาใหม่มาใหม่ โอ้ต้องมานั่งจัดของอีกแอดมินโอ้ ไม่ให้ของอะไรกูเลยแม่งเลยฟิกได้ครบทุกอย่างเลยมั้งน่ะสกง skill อ่ะผมไม่ขออะไรขอแค่ skill พอแค่แหละจริงเฮีย เอาใหม่ละกูแย่ละ บอกเลยว่าแย่ละตอนเนี้ย ผมไปกู้ snipe ก่อนเดี๋ยวผมดู stream มันก่อนนะอันนี้คนละเกมอันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยว
เคพี่อ่ะผมทิ้งแล้วพี่โอ้ผมทิ้งแล้วพี่
กูแพ้นะ เฮีย
เฮ้ยมาได้ M1 ไปว่ะมาได้
เฮ้ย
M1 ไปว่ะ
ใจน้องรัก
โอ้โห
เฮียกูอยากเล่นในหนึ่งมานานแล้วว่ะ
แต่ที่หลังไม่ต้อง
อย่าเล่น M1 มานานละได้เดี๋ยวมึงแตกกูแค่นี้เดี๋ยวมึงแตกผมจะกู้คืนให้หมดเลยทุกคน
ปกติพี่
มาทุกคน จำไว้คำพูดผมไว้นะ โอ้โห ไอ้เฮียแล้วกูเกิดอย่างใกล้เลยครับพี่น้องครับบังเกอร์ก่อนบังเกอร์ให้ไวบังเกอร์บังเกอร์ แม่งเอ้ย คือผมงงผมกดฟังก์ชันไม่ได้ผม warp ไปไหนไม่ได้เนี่ยผมกด F7 F8 ผมกดแล้วนะเนี่ย FR โอ้โห มาได้ไรสัตว์ เอ้า super jump แล้วก็ FR มาไอสัตว์กูได้แล้วฟังก์ชันมาได้ละได้ละเมื่อกี้เหมือนน่าจะบั๊กที่ผมเปิดไม่ได้น่าจะบั๊กนะครับตอนนี้กูได้ละตอนนี้ผมได้ละผมได้ บอกเลยผมได้ละผมได้ละตอนนี้ผมได้ละไอสัตว์ผมได้แล้ว มาไอสัตว์ทุกคนบอกเลยว่าเกลียดให้เต็มที่มาเมื่อกี้กูพลาด ปล่อยปล่อยปล่อยมันชิวๆบนตึกบนตึก อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องดิ้นเยอะ อยู่นิ่งๆไม่ต้องดิ้นเยอะเข้าใจปะ ดิ้นเยอะดิ้นเยอะ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้
มีคนยิงไอ้เหี้ยมันมีคนยิงผมอะ
ขอตำแหน่ง
ไอ้เหี้ยของกูไม่มีนะไอ้เหี้ย
กูโดนลูกแคนฟิกแตกไอ้เหี้ยเอ้ยผมเขินว่ะกูเล่นอันนี้ดีกว่าเวทลืมเอากล้องไปเอ้ย เอากล้องไปก็จบปะวะไอสัตว์เดี๋ยว ผมลงไปตัวเปล่าไปลงไปตัวเปล่าลงไปลงไปลงไปตัวเปล่า ไอ้ฟิกแตกฟิกแตก
ตายเลยเม็ด
ใช่เหรอ
แม่งเล่นเหลี่ยมไอ้เหี้ยเอ้ย
เดียวเออเม็ดเดียว
โหทุกคนคือแบบ แม่งผมไม่มีกล้องน่าซื้อกล้องผมไม่รอบคอบขออภัยด้วยครับที่ผมแตกโง่ๆนะครับ ใครจะด่าก็ด่ามาไอสัตว์คุยอะไรไอ้เหี้ยกูโง่ทำไมหรอเจ็ดแม่ คือแบบ M1 เดี๋ยวตอนนี้ได้ M1 คือแน่นอนตอนนี้ได้ M1 คือแน่นอนตอนนี้นะครับ ไปแล้ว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 เราจับเป้า กูมาแล้วเหี้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว เดี๋ยวผมว่าฟิกไปรอกันนอนใช่ผมดิ เดี๋ยวเป่าเต็มเป่าเต็มไอ้เหี้ย เดี๋ยว อย่าล้นยิ้มอย่าล้นอย่าล้นมันต้องกลัวทุกคนของมันอยู่เงี้ยทุกคน ใส่สองกระบอกเลยกูจะมาอีกกระบอกทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยลืมเออชิบหายเลยเหี้ย ล้นล้นล้นลานล้นลานล้นลาน ว่าแต่มันล้นเลยกูก็ล้นตอนนี้พูดเลยกูก็ล้น <laughs> น่าเบื่อเนาะ
ยิงเรื่องดีเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาบททุกคนเอา
จะมาดิสไล่เหี้ย
จะมาดิอะไรเหี้ยเอาไอฟิกก่อนละกัน
เว้ยกูว่ามันหนีแล้วมั้งนะคงไม่เล่นแล้ว
ดีอะไอฟิกแตกไอฟิกแตกทุกคน ดูฟิกดูฟิกดูฟิกบทดูฟิกบทนะกูว่าร้อง
กูว่ามันหนีแล้วมั้งนะคงไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ยกูบอกให้มึงดึงมัน
<laughs> พอไปดูมา
เฮ้ยโดน
มึงเอามาดิกูไม่ไหวละ
ขอทิศขอทิศ
มึงเก็บไอ้เนี่ยมึงเก็บ M107 กูไว้
เฮ้ย มันเล่น VS มันอยู่
ขอทิศขอทิศ
ไม่รู้กูไม่รู้มันเล่น VS เช็คมึงรู้จัก VS ไหมมันเก็บเอ้ยข้างบน
โอ๊ะ
market ข้างบน market เอ้าดูดิมันขึ้นโอ้ย
เบสจะยิงเร็วกว่าปกติต่อยแตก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 
แม่งมาเล่นเดฟเป็นประโยชน์ด้วยนะมันเล่นเดฟแล้วมัน เนี่ยไม่มันหรอกไอ้เหี้ย แม่งเล่นเหลี่ยมๆไอ้สัตว์
พี่ผมยิงแต่ในเลยอะ
จะเล่นเหลี่ยมหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงเวนไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่เน็ตกูตาย
เวย
เฮ้ย M1 กูไหน M1 กูไหนวะกู M1 ก่อนกู M1 กู M1 กู
เวนไอ้สัตว์
M1 ก่อนกู M1 กู M1
มึงแม่งไม่คมสักคน
กูตายไอ้เหี้ย
กู M1
โดน VS
กู M1 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกู M1 ได้
เหี้ยกูรักแอดมินเซิร์ฟนี้ใหม่
กูได้ไปเซิร์ฟนี้มา
เขามาเล่นกันไม่ดึงเขา
นี่ มันดึงมาละไอแอดเชียงโง่มันดึงมาไอ้โง่
เหี้ย ไม่ดึงกูอ่ะโอ้ ดึงกูอ่ะ
ยังชอบเลยเฮ้ยมีคนอื่นมาว่ะ
เว้ยแม่ง
ผมจะไม่ยิงคนอื่นนะ ผมจะยิงแค่ฟิกนะครับ
วิ่งไปไกลเหี้ย
น้องมันเพิ่งลงน้องมันจะตีเล่นกันละน้อง
วิ่งก็ช้าไอ้เหี้ยแม่ง
วิ่งก็ช้าว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอา
ดูหน้ามันน่าก่อยอะน่ะไอ้เหี้ยถือว่าแก้คืนหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ปิดกล้องไงยิงไม่ไหว อันนี้ใครเนี่ย
คน ดึงไอเอสหน่อยแอดมินเนอร์
เรียบร้อย กูว่าฟิกล็อกว่ะ
มันตายแล้ว
ทุกคนผมแกล้งแรงไปปะเนี่ย
เล่นตั้งเยอะนะแต่ไม่ดึงสักคน
เว้ยแต่ผมแตก มาหลายรอบอยู่นะ
ว่าทำไมเซิร์ฟแม่งไม่
ดึงไอเอสหน่อยแอดมินเนอ
ว่าทำไมเซิร์ฟไม่
ร์
ดิ
เจริญก็อย่างนี้
แล้วมันดึงแล้ว
อ้าวตาย
ไม่เจริญว่ามีแอดโง่ปัญญาอ่อน
น่าเบื่อไปเหี้ย
เอ้า
มันจะลองแล้วทุกคน
เดี๋ยวทำไมอะน้อง
อ๋อมันก็เป็นความจริงไงพี่ชาย
ใส่แม่งเอาเว้ย
ผมแกล้งปล่อยมาดีกว่าผมแกล้งปล่อยมาดีกว่า
แอดไม่มีเจริญแล้วครับถึงจะจ้างพี่ฟิกมาคนก็ไม่เล่นกันหรอกครับแอดมินโง่
เราจะร้องนะทุกคนผมแกล้ง
อะไรนะ
บัฟดีกว่าผมแกล้งบัฟดีผมแกล้งดี
กูอยากตายไปเหี้ย
กูอยากตายไหม
แม่งดึงกูมาไล่นั่นยิงกู
พี่ฟังผม
ผมแกล้งออกผมแกล้งออก
เอาฟังผมขอ
ผมแกล้งออกจากเซิร์ฟเอาพวกคอ
ชอบพี่มากเลย
ลูกแคนมันก็ปั่นเกิน
เย็นขอเทสด้วย
ไอ้เหี้ยแต่ตอนแรกผมยิงไม่โดนเลยทุกคนโดนลูกแคนแม่งสวนเนี่ยกล้องเวทแม่งยิงยากทุกคนไอ้เหี้ยเราเลยเสียหน้าแตกไป2รอบคลิปนี้นะครับก็ไอ้เหี้ยเป็นอะไรยังได้ของคืนอยู่ครับ เล่นลำบากชิบหายเลยฟังก์ชันเดฟไม่มีก๊อตเนี่ยนะครับเพราะมันเปิดก๊อตยิงไม่ได้นะครับ
ดึงแล้วก็ยิงกู ดึงกูดิ
เนี่ย
เหรอ
อันนี้ผมแกล้งออกจากเซิร์ฟนะครับ
รับตีรับตี
ไม่มีเสียงตอบอยากเลขหมายที่
ให้มัน
107 คงไม่ได้จับสักทีอ่ะ
ให้มัน เขาไม่ได้จับสตีอะ
เชี่ยมันยิงรัดแต่ยิงกู
มาเรียวนะยิงกู
มาตายแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้ เหี้ยไอ้นายใหญ่ๆเอ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
ไม่
นี่ไปแล้วนี่ไปแล้ว
เคยจะได้จับของ M1 เลยบ้านไหนเหี้ย
ไม่เคยจะได้ของ M1 กูเลย ไอ้เหี้ยเอาไปมาหามาค่ะ
ป่านนี้ M1 กูหายแล้วมั้งแอด
M1 กูหายไปแล้วมั้ง
ผมเป็นเต่างอย
ไหนแอดมินผมมา
เฮ้ยจริงๆไม่ใช่ M1 มันนะเว้ย
พี่เนตพี่มาดิพี่เนต
จริงๆมันไม่ M1 ลูกแคนมันด้วยเพราะลูกแคนมันยิงผมแตกนะครับไอ้บนเขาอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยของไม่มีหีก็มีแต่เลยแล้วหมดละ
เอ้ยเอาว่ะเข้าหัวเข้าหัว
ใครตายเมื่อกี้
เฮ้ยมันกำลังไป
เจ๊เท่สไลยิงผีป่ะเหลือจัด ยิงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยสไลยังตรง
พี่ฟิกสู้ๆพี่ผมเป็นกำลังใจให้พี่
เอ้ยกูตายเอ้ย ไอ้เหี้ยกูยิงเอง M1 กูก็ไม่อยู่ กูท้อว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ผมไม่ได้ยิงเลยนะครับอันนี้คนธรรมดายิงนะครับเนี่ย
แม่งกูท้อว่ะ
จะร้องไอ้จะร้อง
กูรักแอดมินไอ้เหี้ย
แอดมินนี่ก็เหลี่ยมเตอะเลยนะดึงมาให้ยิงนะครับแล้วประเด็นคือแม่ง
พี่ฟิกอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายนะ
skill ก็ไม่ให้ปั๊มยาถ้า
กูไม่ฆ่าหรอกกูจะบีบคอมึงไอ้เด็ก
ปั๊มยาไม่เต็ม <laughs> จะบีบคอ
เอ้า ตอนแรกเรายังเป็นพรรคพวก
โอเค
กัน
ตอนนี้เป็นพักพวกกันอยู่เลยพี่ลืมไป
ลืมไป
ไอ้เหี้ยผมรอ
แม็กก็หมดแล้วไอ้เหี้ย GC ก็หมด
มันยิงอีกแล้ว
ทีก็หมดดอลลาร์เหลือ
ว่าไม่เหลือตีนหมาอะไรหรอกเนี่ยกูดูละเหี้ย
เราอย่างที่บอกไปนะครับว่า snipe ไม่ได้เกิดนะเพราะว่าอันนี้คือแอดมินเขาให้มาไอ้ฟิกกับผมอัด stream มาทำคลิปเดี๋ยวขอคงจะดึงคืนนะครับที่ฟิกเอาไปแจกเอาไปแตกอะนะครับเพราะว่ารู้สึกเมื่อกี้มีคนที่ไม่ใช่ลูก clan มันอยู่2คน3คนปะที่ชื่อไม่คุ้นนะครับเพราะลูก clan มันมีแค่2คนนะที่เหลือน่าจะไม่ใช่นะครับ
กูยิงหัวกระชากหัวหลุดอะมึงดูเลย
ตอนนี้ผมปล่อยมันได้ใจครับผมจะยิงมาอีกทีตาสุดท้ายนะครับ
ดูละสเต็ปกูอะ
ตาสุดท้ายตาสุดท้าย
หลอกเย็ดสเต็ปฟิกอะคอยดูไอ้เหี้ยมึงดูกูเลย
หยอด หลอกเก็ตสเต็ปฟิกก็
เย็ดแม่
อยากเก็ต
มานะครับ
อยากเก็ตอีแกนเปล่าพี่
เอ้ย
แม่มึงไง อยาก
<laughs>
จะกระทืบมึงเนี่ย
ลูก clan มันทำไมมึงพูดกับหัว clan ไปอย่างงี้วะไอ้เหี้ย มึงก็ทนเล่นกับมันได้เนาะฟิกเนาะไอ้เหี้ยปะ
โอ้โปรเทคก่อนจะหมดเนาะคอยจะได้ยิงคนเนาะ
เอาก็ไอ้เหี้ย
แม่ที่มา
protect นานๆไม่ดีเดี๋ยววะ
สาม
ทุกคนไอ้เหี้ยเขาให้ protect นานๆมึงมีเวลาหลบเวลาหนี
พี่คุณอยู่หลังพี่
ไปทุกคนลงไปต่อครับ
ตีน้อง
บอกเลยว่าคราวนี้แหละคิดว่ากูออกไปแล้วไง
เขาไม่มีของ
คิดว่าเมริโอดัสไม่อยู่แล้วนะไอ้ภูบอกกูอีกแล้วภูบอกกูโดนด่าอีกแล้วอะไรก็กูภูบอก
ไม่ตาย
ไม่ตายเหี้ยไม่โดนไอ้ฟิกเอ้ย
ฟังน้องระวังคนเดี๋ยวพี่หาเดี๋ยวพี่ยิงเอาเฮ้ยมันเปิดพี่ละมันเปิดพี่ละเอาเหี้ย
มา พอได้ warm มาได้ประสบการณ์แล้วเดี๋ยวผมช่วยฟิกก่อนนะช่วยฟิกก่อน ผมจะยิงคนอื่นก่อนแต่ระยะนี้
เขาไม่อยู่คนละที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราอะ
บอกเลยว่ายิงยากครับ ระยะนี้ยิงยาก
มันอยู่ไหนวะพี่ฟิก
แมปมันแดงกูมองไม่ มันอยู่บ้านตัวทีน้องเก็บของ ไปเล่นเลย
User left your channel.
โอ้มันยิงกูตาย
มันแตกแล้วมันแตกแล้ว
เฮียมึงอยากเปิดศึกกับกูได้มึงเล่นกับกูก่อนนะ มึงดูด้วยว่ากูเป็นใครเฮียกูจักันฟิกไอ้สัตว์
ระยะนี้
คนดูมันเปิดศึกกับผมก่อนเดี๋ยวผมจัดมันเองไง เฮีย
ระยะนี้ยิงยากโคตรๆทุกคน
ก่อน ได้เฮีย นรก ชอบแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่เฮีย
มาวัดระยะกับแคนมาดิ
แล้วแบบมันใช้เดฟเป็นอ่ะพี่
ใช้เล่นแบบมีประโยชน์ด้วยนะเฮียเล่นของโกงเกรียนสัตว์ นี่กูให้เลยฟักยูอ่ะเฮีย ใจเย็นพี่ครับ
แม่งต้องเผื่อหลายเป้าจะจัดทุกคน
กำลังใจให้พี่ครับพี่ชาย โควิด
เอ้าเข้าหัวครับผมไม่เห็นตัวด้วยครับกะระยะ
แม่งไงเวไม่มีหรอกโควิดอะแถวเนี้ย
แตกครับผมเข้าหัวแตก
พี่นะ
แป๊บนึงน้องพี่
ข้ามเข่าไปกี่กิโลครับ
มันอยู่ พี่ระยะไกลน้องรัก
ก็กี่กิโลมาแล้วพี่ระยะไกลครับน้องรักเนี่ยน้องรักแตกบริษัท
มันใส่พี่เป็นน้ำเติมเลยเนาะ
กี่ระยะวะทุกคน บอกแล้วกูพอกูได้ชินกับมือหน่อยประสบการณ์หน่อยเฮ้ยมา
ตัวเม็ดหนึ่งมาดิเฮีย
โดนไม่ดึงดูโดนสวนตาย ว่ามันมีร้องอะ
ไอ้เอ้ย
ระยะนี้เท่าไหร่วะ
พี่ฟิก อยู่หลังพี่อะ
400 เมตรนะครับทุกคนก็4ก็เผื่อ4เป้าครับระยะนี้เท่าไหร่ระยะนี้เท่าไหร่
รับ
600 เมตร6เป้าประมาณนี้เลยดิไอ้เหี้ย
ข้างบนเลยข้างบนข้างบน
เฮ้ยเอ็งไม่รับอ่ะ
รับแล้วพี่รับแล้ว
600 เมตรก็6เป้าใช่ปะ600 เมตรก็6เป้าใช่ปะทุกคน
พี่เช็คพี่เช็คตายห่าแล้วมั้ง
พี่เช็คตายห่าวแล้วมั้ง
โผล่ไม้กูยิงเลยมันไม่โผล่ไม้กูยิงเลยมัน
เอามันลงไปหลังเขาเลยดีกว่า
เอ้ยกูเจมหนึ่งกูเจมหนึ่งกูเจมหนึ่ง
เจมหนึ่งเจมหนึ่งระยะนี้เท่าไหร่400 เมตร4เป้าเหมือนเดิมครับ
มึงนั่นแหละน้องไอ้เหี้ย
หัวแตก บอกแล้วกล้องช่วยชีวิตกูไอสัตว์มาดิยิงข้ามเขาอะครับแตกไปครับ
เล่นM1ด้วยถอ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 ยเลย
แม็กหมดแม็กหมดไอ้เหี้ย สุดเจ็ดก่อน
เลขอะไรวะเช็คฮะ
แม็กหมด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 
กูตาย
ตอนนี้ข้ามเขาไอ้อะ
ฮะไอ้เหี้ยไอ้เลว สัตว์
ไอ้ผู้บอกกูสะดุ้งเลยเหี้ยใครด่ากูวะ มาลาดิสทุกคนผมมาลาดิสนะครับ
กูบอกมึงแค่นั้นแหละเหี้ย
ใช่
มึงยิงผิดคนละเหี้ย
เรือนี้400 500อีกแล้วนะครับ ไกลขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าไกลขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ 1 2 3 4 5
เหี้ย เจริญยิ่งขึ้นไอ้เวน
จริง
นี่แย่เข้าหัวแตกไปครับอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์ มาดิ โอ้ โอ้ร้องร้องเดี๋ยวสแมักก่อนสแมักก่อนสแมักก่อน ไม่ใช่เหลือที่กู โทษนะครับน้องฟิกก็ถ้าใครเป็น FC ฟิกนะครับผมทำรุนแรงมากเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าแอดมินสั่งมานะฮะ ส่วนของไม่ต้องกลัวครับแอดมินเขาให้มาทำคลิปอยู่แล้วให้มา100 เมตร
ไม่มี น่าเบื่อเนาะเหี้ย
อย่าใส่มันจะยิงเร็วๆเร็วกว่าปกติเห็นไหมทุกคน
จงยิงไอ้ไม่รู้ดัดให้ตาย
ยิงไปรู้ได้ให้ตาย
เขาสิงพี่แล้วน้อง เองรอพี่อยู่ไหมเอเอส
ไปผมกะระยะใหม่ก่อน
ตายแล้วพี่โดนลูด
ไอ้เช็ครับไอ้เช็ค
ตายโดนขาแตกครับผม
อยู่พี่ฟิกรับไม่ได้
เอาอ่ะตายแล้วลูกแค่มาแตกหมดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเดียอยู่ไกลสุดเลย
ชื่ออ่ะมันโกงอ่ะ
โกงดิวะเฮ้ย
เขานู่นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขา
ไอ้เหี้ยไม่รู้ดันเล่นขี้โกง
เอาก็วัดฝีมือเอาวัดฝีมือไอ้น้อง
มีประโยชน์ด้วยไอ้เหี้ย
แล้วมีประโยชน์อันนี้คือมึงชมหรือมึงด่าเนี่ยเลยมีประโยชน์อ่ะฮัลโหล
อันนี้ก็
มาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่มาแล้ว
โกงทุกอย่างมึงหนีเนาะกูรักมึงว่ะไอ้เหี้ย
กูรักเหมือนกันฟิกเอ้ย
เบอร์ห้า
หมอบ
หมดแรงหมดแรง
พี่เบอร์ห้า
เอาวะ
รับที่น้องรัก
เอ้าขำทำไมอ่ะ
มีเรื่อง
แตกไอ้ฟิกแตกโคตรบอกแล้วอย่าวัดฟิก
เฮ้ยเขา
กูฝึกมาเยอะแล้วกูฝึกมาเยอะฟิกเอ้ย
พี่มันยิงพี่น้อง
ฟิกเอ้ยฝึกมาเยอะแล้วฟิกเอ้ย ฟิกแตกทุกคน ดีโดนมันสดทีเดียว
เฮ้ย
โอ้ ได้ ได้เล่นดิเฮีย
โดนยิงข้ามเข่าร้องเลยครับ
แม่งยิงกู
ไอ้เหี้ยจุกว่ะ
น่าเบื่อว่ะโอ้ ท้อว่ะ
ไอ้คิดมันผิวว่ะเฮ้ย
พี่เลยพี่
ต่อ
โอเคครับ ผมไปละ
สำหรับวันนี้
โดนยิงข้ามเข่าไป3ช็อตไปเลยฮะทุกคน ในระยะใกล้มันยังแบบจะไกลสู้ไงพอข้ามเข่าคือหายเลยครับ เอ้ย โอ้โหแล้วอันนี้กูยิงไม่โดนเหลือลูกแคนไปคนหนึ่งไอเช็คไอเช็คไอเช็คเอาไอเช็คกันดีกว่าไอเช็ค ไอเช็คข้ามเข่า ไอเช็คไอเช็คครับไอเช็คไอเช็คไอเช็ค โอ้โหแล้วอันนี้ใครยิงโดนผมถามจริง ใครจะยิงโดนวะคนต้องยิงเวทแล้วล่ะทางนั้นนะครับ โอ้นอนให้ยิงเลยไอ้เฮียโอ้โหทุกคนพูดอย่างนี้เหมือนง่ายนะยากชิบหายเลยสัตว์พุ่งตรงยากสัตว์นะฮะ ไม่งั้นกูขยายจุดก่อนเปลืองซ้ายยิงนะครับ วัดนี้เป็นการ ฝึกตัวเอง500 เมตร เฮ้ย เอ้ยไม่โดนเอ้ย โอ้โห ยากเกินเลยอันนี้ โอ้โห เอา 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 เอาเข้าไป พอเดี๋ยวทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงขอจากไปที่ดีกว่านะผมชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยถ้าแกล้งไอฟิกมากเกินไปใคร FC น้องมันก็ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแอดมินสั่งมาเข้าใจป่ะแล้วก็ <laughs> วันนี้กูตายก็ไป2รอบนะครับโดนไอฟิกฆ่าไปรอบนึงโดนลูกแคนมาฆ่าไปรอบนึงทุกคนก็คนเรามีพลาดบ้างแหละนะครับแต่วันนี้คือบอกเลยว่าอย่างที่บอกอยากให้ได้แบบให้จับระยะทางได้ทุกคนแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นแนวเกาะเหล็ก snipe นี่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ drop ง่ายนะครับแล้วรู้สึกว่ามันยิงแบบว่า snipe มันรีเร็วกว่าปกตินะครับ delay มันเร็วกว่าปกติเพราะถ้าปกติเนี่ยจะช้ามากเลยทุกปืนนะครับรู้สึกว่าที่ผมเล่นทั้ง VS ทั้ง SP98 เนี่ย มันยิงเร็วกว่าปกตินะครับทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้สำหรับเซิร์ฟ AZ นะครับผมเซิร์ฟแนวเกาะเหล็กก็ใครอยากเล่นลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจบครับบ๊ายบาย